สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้ทุกคนเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลายคือเก่าคือเดิมเนาะพ่อพ่อสาวหลายในมื้อนี้ก็อยู่ที่เฮือนของน้องอ้อมเนาะก็ตอนนี้ก็ กำลังแดดกล้าเนาะพี่น้องก็ฮ้อนฮ้อนพอสมควรเนาะฮ้อนแห้งขนาดพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้พาพ่อเฒ่าน้องไอเดียไปห้องหมอเนาะก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็กลับแวะมาหาน้องอ้อมเนาะ ก็บ่ได้มาหาทั้งเฮือนทั้งซ่านเพิ่น สองมื้อเลยพี่น้องก็คิดฮอดคิดถึงเพิ่นเนาะก็สิไปเบิ่งไปส้มน้ำกันว่าทั้งเฮือนทั้งซ่านของเพิ่นนั่นสาบไปฮ้อนใส่แล้วเนาะโอเค พี่น้องก็สิปรับเป็นกล้องหลังเด้อกะเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาสิบ่เว้าหลายยายห่างเนาะก็สิพาเข้าไปรับชมนำกัน ตอนนี้ทางสร้างลุยก็กำลังเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านอยู่เนาะ ก็บ่ฮู้ว่าทางเอื้อยเงียงเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะพู้นเนาะพี่น้องเนาะ นั่งซุมแซวกันอยู่เนาะ ก็เฮามามื้อนี้ก็เพิ่นก็ได้ฮ้อนทรายคือเก่าคือเดิมเนาะแต่ก็โอ้พี่น้อง แดดแดดเนาะแดดแบบจนเป็นไฟแบบยิบยิบยิบเนาะแดดเจ็บหัวเจ็บหางพี่น้อง โอ้กวางน้อยเฮ็ดหยังเด้กวางน้อยนี่ อ้ายไม่เนาะ <laughs> สบายดีกวางน้อย
มามาดมมา เงียบแกนฟันอันนี้จังใช่
เอ้ยป้าโอ้แม่เจ้า
มีความสุขเด้อ
สบายดีน้องอ้ำน้องอ้อม
เนาะ โทษ
น้องอ้อมคือนั่งตากแดดแท้นี่
พี่น้องเอ้ย
อ๋อได้ลูกอมบ่นะยังคนละกับคนละกับนะ
อย่าน้องอ้ำ
โอ้
อัดได้ ไปกินมัว
งานนี้เจ็บหัวกาสาวะสาวลายเพิ่นก็ลืมถามเพิ่นเนาะว่ากินแบบไรเนาะเดี๋ยวจังให้น้องอ้ำโทรหาเพิ่นเองเนาะ
อ๋อให้น้องอ้ำโทรถามพ่อเพิ่นเองบ่เพราะว่าทั้งพ่อเพิ่นก็คือสิได้โทรมาหาลูกเพิ่นคุมื้อเนาะเพราะว่าลูกสาวเพิ่นก็มีโทรศัพท์อยู่เนาะสว่าง
แม่น แม่นโต แม่นมันก็บ่บ่ยากคือสมัยตะกี้เนาะสิขาดยามใดก็ได้เนาะ
แม่น ป้ากะเสียงม่วนคึกคักพี่น้อง
แต่ว่าก็บ่ แต่ว่าก็บ่เคยกินเพราะว่าเพิ่นมักให้เฮา
อ๋อเธอ
น้องเอ้ยกา
โอ้พี่น้องเนาะพอเข้ามาในมื้อนี้เนาะทั้งเฮือนทั้งซานของน้องอ้อมกา ทางสร้างลุยกำลังเฮ็ดลงมือเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะก็จะเสียงตอกเหล็กตะปูตึมตั้มตึมตึมตั้มเนาะก็ว่าต้องขอโทษขออภัยเนาะถ้าว่ามันเสียงดังบ่ได้ยินเสียงสาวลายเนาะอ่าเด้อพี่น้อง มาในมื้อนี้เนาะทางเฮือนทางซานเพิ่นก็สาบแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะโอ้ คือว่าภายในนี่เพิ่นสาบแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะสว่าง
ไปในเป็นพวกเก่งๆมาต้อง
โอ้สบายดีเด้อสว่างโอ้
สบายโอ้สบายดีสบาย
อ่าตอนนี้คือว่าเพิ่นกำลังสาบข้างนอกเนาะอ่าน้องอ้อมได้ใส่หมวกงามเนาะนี่เนาะ
อ่าสบายดีเด้อสร้างเนาะ
เฮ็ดหยังคือเหือแตะเหือแตะแท้นี่
อยู่น้ำ
โอ้ ห่อนห่อนห่อนพี่น้องมีให้เพิ่นก่อนเหือแตกเหือแตนเลย
อากันอยู่น้ำมากิน
ลูกสาวพ่อพุทธบูชานี่ห่อนเหือแตกเหือแตน <laughs> กินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยัง
ตำมา
ตำหมากหุ่งโอ้จะคือได้อาหารดีแท้น่ะเนาะสว่างตำหมากหุ่งก็แซ่บแล้วกับกระปูน้อย
สบายดีเด้อทั้งทางเฮาเนาะ
แม่นสบายดีสร้างลุยโอ้ลุยสมซื่อเนาะมาบัดนี้แล้วเบิดข้างในให้สะขอปอกปอกอยู่นอกอ่ะบ่
อ่าสบาย
เหียเพิ่นบ่
<laughs> เมียใช่
ขอปอกแปลกๆเลยเนาะ
โอ้เมียเพิ่นเฮ็ดอีหยังน่ะ
โอ้ยเกียมสิสาว
โอ้โดยโดยถ้าว่าเฮ็ดเงียบก็บ่แม่นบ่เฮ็ดงานเนาะคันเงียบเนาะเฮ็ดงานมันก็ต้องคึกคักแล้วคักละบ่ให้นะน่ะสั่งลุย
ยังได้
โอ้กล้าเบิดบ่
น้ำน่ะยังบ่
น้ำยังอยู่
โอ้ยเสียดายเนาะถ้าว่ามันใกล้มาหาบเอาไปทางหน้าข่อยแล้วสั่งลุยเอ้ย
ทางบ้านเราบ่มีกล้าบ่มีน้ำ
ว่านกล้าผงสั่งลุยทางหน้าน่ะ
ทางนี้หันนี่น้ำอยู่ได้พอมันเป็นหน้าซ้ายห้องเลย
มาเบิ่งทางเมียสร้าง
โอ้ดีเนาะคนก็ตกบ่ทั่วฟ้าทางบางคนก็จนดำบางคนก็หากะว่านเขาปลูกเนาะ
แม่น
มันก็คือกับคนเฮาเนาะผู้รวยก็รวยผู้จนก็จน
แม่นแม่น
แบบจักจังใดเนาะพี่น้องโลกนี้จะแบบมันคือบ่ยุติธรรมเนาะถ้าว่าเว้าผิดก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้องเนาะโอ้พี่น้องเนาะตอนนี้รถกำลังมาส่งปูนเป็นที่เรียบร้อยเนาะเพราะว่าปูนก็เบิดแล้วก็ทาง
มา มอเจ้าคุณ
ทางน้องอ้อมเพิ่นก็ได้โทรบอกแม่กึมเนาะว่าแม่กึมปูนเบิดแล้วเด้อแล้วก็สักกึมก็ได้สั่งปูนเนาะแต่ว่าหากะมาฮอดที่นี่เนาะกำลังถ่ายให้เพิ่นเบิ่งแต่ว่าตอน
ใส่นี่ได้บ่นี่บ่
ตอนนี้เนาะรถกำลังสิขนเข้ามาเอาปูนเรื่องเนาะเพราะว่าปูนเพิ่นก็เบิดเท่านี้พี่น้องก็มาทันเวลาพอดีเนาะเหมาะเจาะเลยโอ้ยนางอ่อนเจ้าเฮ็ดหยังอีดา
ยับมาน้องน้องน้องลูก
ลบก่อนล่ะลบก่อนลบก่อนเออเอาไปกินอยู่ตูบเจ้าหุ่นไปบัดนี้ไป
ยูทูบหาไปลูก
กวางน้อยไปตามหลังกันไปรถผู้
ช่วยพวงทองเลย
กวางเอ้ยระวังเหยียบหมุดนะบักล่ะยับออกก่อนล่ะเอ้ย
ว้ายเดี๋ยวเนาะ
เอ้าเนี่ยไปตอนเบิ่งของเรา
พี่ลูกมาพี่
<laughs> สบายดีไอ้เงี้ยงเนาะลืมสบายดีเลยมัวแต่ถ่ายเปียกอื่น
สบายดี
<laughs>
อ๋อเจ้าของห้างแบกเองเลยจะดุได้
โอ้เจ้าของห้างว่าแบกนะ
เพิ่นบ่ยอมจ้าง
กดโคตรเจ้าของห้างก็ต้องจ้างกรรมกร
ไปแล้วแม่บอกพวงทองไปแบกค่ะบอกพวงทอง
ชุดยอดนี่เนาะเจ้าของห้างนี่
รวดเร็วทันใจเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่ใจลูกค้าดีเนาะ
<laughs> มาแบกเองกับมือว่ะบอโท
มันจำนี่เนาะ
จิบจิบอ๋อ
มันเที่ยงจะของหา ลูกน้องก็แก้วเนี่ย น้ำแล้วน้ำมือ
โอ้แดดสุดยอดดีๆมื้อนี้ กะทางเพิ่นก็มาสองคนเนาะ ทางในเพิ่นก็สาบเรียบร้อยเนาะก็สิสาบทั้งหน้าและก็ทั้งข้างเนาะเพราะว่าทั้งข้างยังบ่ทันได้สาบ ตอนนี้ทางสร้างลุยเพิ่นกำลังสาบเรือนครัวอยู่เนาะ ทางในนี่เพิ่นสาบมื้อเช้านี่ว่าน้องอ้อม
โดยชนะกันแล้ว
อ๋อเพิ่นหากันแล้ว
โดย
อ่ะยังสุ่มอยู่เนาะยังหืม
ออนก็อยู่ตูบน้อยเพิ่นว่าน้องออนกับ
น้องออนก็อยู่ตุบน้อยได้นี่เฮือนเอ้ยอ้อมแม่นบ่ นอกกวง
มันที่แม่เราเลยเลยยังออกแม่
ออกแล้วลูกเป็นเด็ก มาเพิ่นมาขับแรงมา
โอ้จะตันเพิ่นจะตันเพิ่น ปูนเพิ่นนักน่ะล่นใจหัวน่ะอ้ายแปะแลบแซบได้บัดนี้
นี่จะต้องขาไปโน่น อ่ามีแต่ชูนนะ
แม่นยังกวางแยกได้ยังกวาง
ให้น้องนอนอ้ำอ้ำมาให้น้องนอนอ้ำ
โอ้ หยาดน้ำแข็งเนาะพี่น้อง
ให้น้องกินน้ำลูก ไหนยากยากกันเด้อไปให้เงินน้ำข่อยเด้อ
แม่แม่
หลาย
แฟนกินมาต่อนะ
อืมแม่แตนมาแต่ไสนี่แตนหรือผึ่งนี่
จะติ้งติ้งอย่างมันน่ะใส่
บ่แม่นนั่งอ่อนไปต่อยห้างมันบ่แตนนี่
อย่าทิ้งมาแม่มันยังหมดเสียง เลย
<laughs> เขาเอิ้นว่าจับเหลี่ยมเสาบ่อ้าย
แม่
โอ้ ถ้าเหลี่ยมเก่าอันที่ว่ามากับเสามันบ่งามบ่คือเฮ็ดใหม่
แม่นมันบ่งาม
หรือว่ามันบ่คมคักเนาะ
แม่นเนาะ
<laughs>
สาบมัน มันก็คมดีคือกันแต่ว่า มันต้องสาบนะเพื่ออยากให้มันพอเวลาก่อปูนมันขี่ปูนมันติดกับเสาแล้วมันบ่งาม
โอ้
เราต้องสาบออกมา เพื่อให้มันงามนั่นแหละ
โดย มื้อนี้นี่คือสิได้แต่สระห้องนี้เนาะหรือว่าบ่แล้วบ่ห้องมื้อ
แม่นสิสาบอันนี้แหละบ่แล้วดอก
อ๋อห้องนี้
ครับ
บ่แล้วเนาะห้องนี้ก็
บ่บ่ได้แต่สองแผงนี้
อ๋อมื้ออื่นมื้อฮื้อประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะจะสิแล้วเบิดเรียบร้อย
แม่นแม่น ประมาณผิด
จับเหลี่ยมเสาเนาะ มีหยังนางอ่อนลี่ไผ ตอนนี้ก็เพิ่นกำลังสิผสมปูนเนาะทั้งลูกสร้างลุยเมียสร้างลุย อ่าทางสร้างโดดเนาะเพิ่นก็ได้ตักชาที่อยู่เข้าไปผสมอยู่ในได้บัดนี้
แดดกันเนาะบ่มีหมวกมีกุ๊กเพิ่นก็เลยป้าตกยองเอ้ย
โอ้ยสร้างโดดคือบ่ใส่กุ๊บใส่หมวกบ่มีบ่ โอ้ยเนาะ
ลืมเนาะ
มามาเฝ้าอย่างกระทันหันเนาะ
แต่เช้านี่คือฝนสิตกเพิ่นว่ามันสิบ่เด็ดพี่น้องเอ้ย
อ่าก็เพิ่นสิไต่ขึ้นระวังหักเด้อ
ป้า
บ่หักเนาะโอ้ ทนทานขนาด เพิ่นสิสาบห้องครัวแล้วก็สิมาสาบทางหน้าอันทางหน้าเนาะทางหน้าแล้วก็สิสาบทางข้างมาที่นี่
ใส่สอง
สองเด็กกระปูหนึ่งเนาะ
กระบะหนึ่งใส่ทรายสองรอบปูนหนึ่งสอบอืม
แต่ดีๆได้จังไงรุดพุดได้นี่นะทางนี้ก็สิรุดใช่
ตักใหม่ได้วันนี้เนาะ เอาว่าหมวกนี่ โอ้คันเอาก็สิถอนให้ <laughs> เสียสละให้ อ้าตอนนี้ก็แดดแก่แดดกล้าพี่น้อง แบบว่าทอดไข่สุกเลยตอนนี้ ร้อนขนาด กำลังสิผสมปูนเนาะ เพิ่นก็สองคนช่วยกันเนาะเพราะว่า มันก็ผสมหลายเนาะต้องให้มันแล้วไว ถ้าเอาน้ำใส่จั่งคนกันมันบ่เข้ากันบ่
ที่เขากันยากเลยเขาต้องตีไอ้นี่ก่อนที่แห้งก่อน
อ๋อ คิด คิดว่าใส่เป็นน้ำคือสิเข้ากันง่ายแท้เพราะตอนมันแล้ว
ที่บอกเอากันพอปูนมาอยู่กับปูนชาติอยู่ชาติ
โอ้มันสิบ่จับกันเนาะ
แม่พอมาตีอันนี้แล้วมันเข้ากันแหละใส่หน้ามันกลับไปต้องกันเลย
อืม โอ้ร้อนอบอ้าวขนาดพี่น้อง มาเบิ่งการผสมปูนของช่างโดด สาบนี่ต้องใส่ทรายหลายเนาะ อ่างูกับปลาขึ้นบ้านน้องอ้อมเนาะนี่อ๋อ ระวังเด้อมันกลางค่ำกลางคืนนี่เนาะ ก็สิประมาณนี้เนาะทางครอบครัวของน้องอ้อมเนาะทางเฮือนทางซานของเพิ่นก็ได้สาบทางในแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะทางตอนนี้ทางสร้างลุยกำลังจับ เหลี่ยมเสาห้องครัวเนาะ ก็มื้อนี้ก็คงสิได้ ข้างหนึ่งเนาะแต่ก็สิบ่แล้วเบิดห้องครัวแล้วก็มื้ออื่นก็สิเริ่มสาบห้องครัวแล้วแล้วก็สิต่อข้างนอกเนาะ เอาเป็นหยังนางอ้อนางอ้ำเนาะเต้นยอกๆอยู่บัดนี้
ดีใจ
ดีดแล้วบัดนี้
ดีใจได้กินยาอาตาตะเทศ
โอ้ได้กินยาจากต่างประเทศแล้วดีดเนาะเป็นยาอิหยังเนาะคือดีดแท้บัดนี้
ดีใจ
ได้กินยาน้ำพอยังบ่ บ่
มากเลย
บ่อ้อมพ่อยังซื้อพ่อนะ
บอก บอกแม่
โอ้ได้กินยาจากพ่อเมฆแล้วดีดแล้วบัดนี้เนาะ สิเซาเจ็บหัวแล้วบัดนี้เนาะได้ยาจากประเทศยังพอเมฆอยู่นะ
กา
อเมริกาป้าเถอะได้ของจากอเมริกาพู้นเนาะ
ยามันหวานนะ
ชิมแล้ว เจ้าแกะเบิ่งเลย
กินแล้ว
อ๋อ
กินแล้วเม็ดหนึ่ง
หัวแห้ง
เยอะ
เจ็บบ่ตอนนี้นะ
เอาละ
เท่าไหร่
อ่ะคือว่ากินแล้วซะ
กินแล้วเม็ดหนึ่งเมื่อกี้
อ๋อดีดีเนาะกินปุ๊บเซาปั๊บแล้วเนาะยาต่างประเทศนี่
หักยังวะ
คักเนาะ ทันสมัยอีดีเนาะเอ้ยกินน้องน้องอ้อมเพิ่นบอกน้องอ้ำเนาะน้องอ้ำเจ็บหัวกินปุ๊บเซาปั๊บเลยโอ้โธ่ บ่ได้ขอนำน้องอ้อมไปซีมก่อนจักเม็ดคือดีไว้แท้เนาะ
หวานน้องอ่ำหวาน
หวานบ่ เม็ดมันใหญ่แต่บ่เม็ดยาน่ะ
สัญญาพลา
อ๋อลายเต็มกับบ่
เต็มเกือบเต็มบ่เต็มปานใด
ต้องกินเทื่อละเม็ดบ่คือกิน สองเพราะว่าเห็นมีสองกับบ่เอ่ยเงี่ยง
สองกับของผู้ใหญ่กับหนึ่งเด็กน้อยกับหนึ่ง
อ๋อยาแบบเดียวกันแต่ว่ามีของเด็กน้อยกับของผู้ใหญ่
แม่น
ถ้าได้กินยาหวาน
อืมเจ้าอย่าลักกินกลางคืนเวลานอนก็จะกินอีกเด้อมันเป็นยาแล้วมันลูกอมบ่แม่นขนมเด้อค่ะ เห็นว่ามันหวานจะไปลักกินเด้กินเป็นเวลาเด้อ อ่านางออน
เวลาบ่เบิ่งแล้วแพงแมว
ระวังแมวขูดหน้าเด้อ
จับมันจุดลง
อ่า
จะได้คนแมวเข้าปากเข้าดังอันตรายเด้อแมวน่ะ
อะไรมันนี่
น่ะเห็นบ่
เอฟ ซี บอกว่าอย่าดมแมวอย่าดมหมาน้องออน เข้าใจบ่เว้านี่
ใจเน็ต ไปเบิ่งน้ำบักควงไอ้ เบิ่งไอ้ควง
ตอนนี้ก็แดดแดดเนาะ น้องอ้ำน้องอ้อมโยมน้ำเฮ็ดหยังอันนี้
อยู่ครับ
โยมไม่อาบ โยมเข้าไปในห้องน้ำบ่ อ๋อคือบ่โยมตอนค่ำกับตอนเช้าโยมยังกลางเว้นนี่
ถ้าขึ้นทีพาไป ไปมอบเงินแล้วก็อาบน้ำก่อน
อ๋อสิโยมอาบตอนนี้โอ
เลย้
ยโดยโดย ไปสะโยมเด้อสันเด้อ โยมอาบน้ำแล้วก็ไปเนาะ สงสัยพ่อฮักเพิ่นบอกให้เพิ่นไปเนาะน้องอ้อมนี่เนาะกะทางสาวกึมก็สิพาเพิ่นไป ไปอีหยังบ่ฮู้เนาะก็สิไปลุ้นนำกันเนาะว่าน้องอ้อมเพิ่นสิไปไสเนาะ อ๋อมื้อนี้มันคือแดดขี้ร้ายแท้เนาะมื้อนี้ร้อนอบอ้าวเนาะ ก็ยังฝืดคือเก่าอยู่บ่น้องอ้อม
โดย
โอ้แต่ก็ยังดีแต่ว่าน้ำมันออกแห้งเนาะ <laughs>
ไม่เอาหัวละยัง
ยังบัดคืออารมณ์ดีแท้หยวมน้ำกับหัวบัดนี้
ยังไม่เอาเลย
ฮะ
หัวน่ะ
เออ งงเด้บัดนี้โอ้หยวมน้ำนี่มีความสุขเนาะเฮ็ดแบบนี้ โยกโยกนี่มีความสุขขนาดเนาะทั้งหยวมทั้งหัว
มันจึงบ่เมื่อ
และโยกนี่มีความสุขเนาะ <laughs> กระถางน้อยเนาะข้าวเดียวเต็มเนาะสามสี่บาทก็เต็มเลย
ว่าหมวกจะขอที่มันมันคือหูซากผัก
หมวกไฮโซเด้มันใบใหญ่หน้าก็สิบ่ดำได้ใส่หมวกใบใหญ่น้องอ้อม
มันทำเรียบเรียบเรียบแบบนี้แหละ
แม่น เพิ่นนางอ้อมเพิ่นดีใจได้หมวกใหญ่งามเนาะเพิ่นก็ยิ้มเป้ยเป้ยเพิ่นได้ใส่หมวกกันนี่เฮ็ดเวียกเพิ่นก็ภูมิใจเนาะ หมวกพอฮักเพิ่นผู้ใดได้ซื้อให้เนาะ เวลาหยวมนี่เด้เพิ่นว่ามันคือหูช้างเพิ่นว่า
มันผักเรียบเรียบ
นางอ้อมก็สร้างจินตนาการได้เพิ่นน่ะคุณน่ะนี่เด้แวบแวบแบบเวลาเวลายุกยุกขึ้นยุกลงแล้วมันแบบใบหมวกเนาะมันมันพัดแบบมันวีให้หน้าเฮาเย็นเนาะเพราะว่า เพิ่นก็เลยแบบคือจะขู่ว่าเพิ่นน่ะก็บ่ฮู้นำเพิ่นเนาะ ไปพอแล้วล่ะสามสี่คู่แล้ว ตอนนี้ทางน้องอ้อมก็สิอาบน้ำเตรียมตัวเนาะไปนำไปมอบเครื่องอีหยังสักอย่างเนาะน้ำสาวกึมมีผู้ฮักเพิ่นสั่งมา เมื่อยบ่
เร็ว
เมื่อยก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าอาบน้ำจากมีแห้งเนาะตอนนี้ทางเอ้ยเงียงเพิ่นก็ได้ห่อนทรายเนาะแดดแดดเอ้ยเงียง ตอนแรกจังห่อนบ่ได้บ่นี่เพิ่นบ่เฮ็ดไว้ปานนั้นดอกทรายมันก็ยังกองบักใหญ่เนาะเพราะว่าเพิ่นหลายคนเนาะมื้อนี้หาก็ได้จักอันจักพุ้ยเอื้อยโอ้สี่พุ้ยก็แปดสิบพันเนาะเอาอีกพุ้ยหนึ่งก็ห้าพุ้ยก็พอดีแสนหนึ่งก็ไปพักผ่อนบัดนี้อ้าเตออันฮ้อนกับอันที่ยังบ่ทันได้ฮ้อนก็ยังส่ำกันเนาะสู้ๆเอ้ยเงียงป้ามื้อนี้ก็แดดขี้ไล่พี่น้องงูนมีอีกตั้งสุงูสุงกเนาะก็เป็นตาฝนสิตกแห้งเนาะถ้าว่าตกนี่โอ้ยข่อยย้านบ่อยากสิเว้าเนาะเบิ่งจากมูลเมฆนี่ตกนี่คือสิบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาแล้วถ้าว่าฝนตกเบิ่งจากแดดนี่ฮ้อนอบอ้าวพอสมควรอ้าเหือไหลไข้ย่อยบ่อยากสิเว้าพี่น้องหายใจแทบบ่ติดเลยเนาะอากาศมันก็จักเป็นจั่งใดเนาะคือแบบมันบ่มีลมเลยฮ้อนฮ้อนฮ้อนกระดอกระเดี้ยฮ้อนจนเซาวับวับเนาะถ้าว่าเราบ่อยู่ห่มอยู่เงาหายใจแบบหายใจฝืดเนาะฮ้อนจนหายใจฝืดเลยหายใจบ่ติดก็สิประมาณนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเฮือนของน้องอ้อมเนาะก็ความคืบหน้าก็สิประมาณนี้เนาะก็สาวหลายก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามารับชมคลิปสาวหลายแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแรงอายุมั่นขวัญยืนมีความสุขตลอดปีตลอดไปให้มีโชคมีชัยแห่งหังให้หั่งให้มีให้ร่ำให้รวยขึ้นให้เกินเนาะแต่มื้อนี้ต่อไปสุขกายสุขใจเด้อก็สิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพ่อแม่พี่น้องและที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาสาวหลายให้จบแหน่เด้อเพื่อให้สาวหลายมีกำลังใจเฮ็ดคลิปโอเคเนาะก็สิได้กล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ